Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะคะ คุณแม่หนูขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลให้คุณแม่ สุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆร่ำรวย
สาธ
ถูกหวยทุกงวด
ุ สาธ
โชคดีตุลอดปลอดภัยเสมอ สาธุ สุขสันต์วันเกิดค่ะ รักแม่ที่สุดเลย
ไอโย
<laughs> เอาเป่าเค้กได้ เอ๊เปิด โอ้บาย ตัดเค้กกันได้ วันนี้ก็จะมีเมี่ยงนะคะ เมี่ยงปลา อยากให้แม่กินปลาแข็งแรงแข็งแรง แล้วก็ขนมกายศาสตร์ของเราเองเนาะ อ่า วันนี้สองคนแม่ลูกนะ ก็มีความสุขได้นะจ๊ะ อ่า นะคะ ฉลองที่มีอายุอยู่ได้สร้างคุณค่าให้กับผู้คนกับลูกหลานต่อเนื่องไปอีก ตลอดตลอดนะแม่นะ
ค่ะ
โอเค